สวัสดีค่ะ มาสลองพี่น้องมาสลองกันเด้อ มื้อนี้ สลองสลองสลอง สวัสดีนะคะสวัสดีพี่ที่เข้ามาใหม่ด้วย วันนี้เรามาสลองกันชุดใหญ่เลยจัดชุดใหญ่เลยวันนี้สลองสลอง เออ ฉลองป้ายแดง วันนี้เราจะมาฉลองป้ายแดงกันเนาะของบอสเนาะ นี่ นี่ วันนี้เออ มาเด้อมาเด้อผู้ใดเฮงเฮงแน่มาเด้อ เดี๋ยวคอยขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่ง สวัสดีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่ง
ฉลอง
ผู้ใดโชคผู้ใดหมานแน่นอนมือนี้
ฉลองป้ายแดง
สวัสดีนะคะ มื้อนี้ดากะมี่ อีหยังมาเสนอผู้เจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาแบบ สุดยอดมากมื้อนี้เดี๋ยวดาซิมะ เฮ็ดหยังให้หมูเจ้าเบิ่งเนาะ กับ นี่น้ำยำของเจ๊ปรเวศมาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวดาซิดาซิลาดให้หมูเจ้าเบิ่งเนาะว่าและสิกินให้หมูเจ้าเบิ่ง เป็นคนแรกเลยเนาะว่าสิเป็นจังไดเนาะ นี่คือน้ำยำของคุณเจ๊ปอละเวศเนาะช่างแต่งหน้าของน้องแพรวเนาะ เออ มื้อนี้เขากะซิมาลาดลาดเลยนะวันนี้ เราก็จะมาลาดชุดใหญ่เลยเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ดาด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ดาด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วเนาะ ก็ดีใจนำเด้อผู้ใดโชคดีก็ดีมาสลองป้ายแดงเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะเออกับน้ำยำเจ๊ปรเวศ ส่งตรงมาจากยโสธรเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ดากะสิมาจัดสุดใหญ่ว่ามีอย่างแน่มาเบิ่งกัน มี หอยแครงมีผัก มีเห็ดมีหมึกมีกุ้งวันนี้จะมายำทะเลแตกให้ดูเนาะ ดาจะมายำทะเลแตกให้ดู เราต้องราดเลยว่าถ้าไม่ถ้าไม่เติมอะไรว่าจะเป็นรสชาติยังไงนะสำหรับคนที่ชอบเผ็ดชอบอะไรก็ต้องชิมก่อนเด้อเพราะว่าน้ำน้ำยำเนี่ยมันจะรสจัดนิดนึง มาชิมด้วยกันนะ ราดให้พี่น้องดูยั่วๆเลย ราดเลยนะ ราดให้ดูยั่วๆเลยจ้า นี่ ราดให้ดูเลยนะคะ ของเจ๊ปอละเวศเนาะ เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง ส่งมาตรงมาจากยโสธร โอเค มาชิมกันพี่น้องว่ามันจะเป็นจังได มากินน้ำข่อยเด้อพี่น้องเด้อว่ามันสิเป็นจังไดเดี๋ยวข่อยคู่เข้าเข่าเครื่องกันก่อนแป๊บหนึ่ง คลุกเข้าเลยนะคะเออโอ้ยผมกันดิ คลุกเข้ากันเลยเนาะ มาเบิ่งว่าเฮาบ่ได้ปรุงอย่างนี้มันสิออกรสชาติจังไดพี่น้อง มันจะออกรสชาติยังไงอันนี้ดาก็ยำในถาดเลยนะนี่ อืม เอาแบบนี้เลย คลุกให้พี่น้องได้ดูเลย ไม่ต้องแยกกะละมังเลยเพราะกินคนเดียว อู้สีสันพี่น้อง น้ำยำเขารสจัดมาก ชิมก่อนนะน้ำยำเป็นยังไงโอเคไหม โอ้ เป็นเชฟได้เลยนะเนี่ย ผ่านอยู่เด้อเจ๊ปอน้ำยำเจ้าผ่านผ่านผ่าน คลุกคีเข้ากันครบทุกอย่างแล้วเนาะ มันครบทุกอย่างแล้วมันคลุกคลุกคลุกเข้ากันครบทุกอย่างแล้วพี่น้องพี่น้องเห็นน้ำข่อยบ่ มาพี่จะ มาซิมให้เบิ่งว่าเป็นจังไดพี่น้องมาเบิ่งเด้อ จะมีหอยแครงเนาะ อืม แซ่บ รสชาติน้ำยำถือว่าโอเคผ่าน เพราะว่าดาจะเป็นคนกินก็ออกรสจัดจักหน่อยเนาะแล้วผู้ใดมักพริกมักหยังก็ใส่เติมเพิ่มเติมได้ คุ้มแห้งขวดบักใหญ่นึงพี่น้องน้ำยำเพิ่นก็โอเคแซ่บอีหลีแซ่บของเพิ่นอีหลี เยอะยั่ว ทำถาดใหญ่มากวันนี้ฉลองป้ายแดง อืม ฉลองป้ายแดงวันนี้ กินยั่วๆเลยนะ กุ้ง คอยกินคนเดียวคอยอนุญาตใส่มือเด้อเมื่อมีใครกินน้ำข่อยเด้ กินแบบยั่วๆน้ำยำเจ๊ปอระเวท ใครสนใจสั่งได้เลย ในเพจเจ๊ปอระเวทสั่งแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์ นี่ น้ำยำ แซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บอีหลี อืม สำหรับผู้ใดมักรสจัดจ้าเผ็ดๆสามารถตำพริกใส่อีกได้ จ้า ดีใจน้ำเด้อผู้ใดถือป้ายแดงของบอสบิ๊กกะเด เออถือกันเยอะแฮง เอฟ ซี ไผบ่ถือก็บ่เป็นอย่างเนาะพี่น้องเนาะงวดหน้าก็มีเนาะ อืม ยั่วๆ อืม น้ำยำถือว่าแซ่บนะ น้ำยำแกแซ่บนะ แบบอันนี้คือด่ายำให้เบิ่งเลยคือว่าแบบ บ่ได้เพิ่มอย่างเนาะ เจ้าเบิ่งข่อยสดน้ำยำพี่น้องเจ้าเบิ่งข่อยสดน้ำยำอืม อันนี้คือยำให้ดูแบบว่าไม่มีเพิ่มไม่ไม่ไม่ได้เพิ่มไม่ได้ใส่อะไรนะใส่ ใส่ขวดหนึ่งกับวัตถุยำอยู่ประมาณโลไม่ถึงโล ประมาณเจ็ดแปดขีดนี่แหละ น้ำลายไหลมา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 สลองเฮาอืม มากินยั่วๆให้เบิ่งเลย มาเลยมาเลย ผู้ใดที่เอาน้ำยำกับสั่งเจ็บบ่อได้เพิ่นเปิดรับออเดอร์อยู่ อืม ถือว่าแซ่บถือว่าโอเคอยู่อืม ต้องผ่านปากดา ผ่านก่อนเพราะว่าดาจะเป็นคนกินรส รสชาติแบบจัดแดจักหน่อยเนาะ มาแซ่บแซ่บ น้ำยำแกถือว่าโอเคมากเลยนะ นี่ด่ายำให้เบิ่งแบบบ่ได้ปรุงบ่ได้แต่งบ่ได้เสริมอีหยังนะพี่น้องนะเออ อันนี้ค้นให้เบิ่งแบบสดๆไปเลยเนาะค้นให้เบิ่งเลย เตะเข่าโกคำใหญ่ๆหมด อืม ผู้ใดโชคดีแน่ ผู้ใดโชคดีแน่มื้อนี้ อย่าว่าข่อยเด้อข่อยใส่มือข่อยกินผู้เดียว อืม อืมแซ่บแซ่บ จูบบักหอย มาเด้อมากินน้ำกันเด้อ แซ่บแห้ง ม่วนเข้าไปคำใหญ่ๆพี่น้อง อืม แซ่บฟินอืม ขอยบ่ได้เติมอีหยังเขาได้น้ำยำขวดเดียว บ่เบิดขวดกับ แซ่บ โอเคเลยสำหรับสำหรับข่อยที่อยู่ตึกอยู่อยู่ตึกอยู่แบบ ตึกสูงตึกอย่างสินะ มันโอเคมันไกลตลาด กับที่ได้น้ำยำเพิ่นนี่แหละมาไว้เวลาขาดแคลนเวลา มีอย่างมีอย่างนี้ในตู้ก็ได้ออกมายำกินได้เด้อพี่น้องอืม เหมาะสำหรับคนกรุงคือข่อย ข่อยอยู่กรุงแต่ข่อยก็ เว้าลาวจ้อยๆพี่น้องเอ้ย ข่อยเว้าไทยบ่เป็นตัวข่อยพาตกคลองเด้ มาเด้อมาเด้อ ทางนี้ซื้อบ่ทันงานยุ่งบ่เป็นหยังงวดหนาวไหม ที่ออกดีอยู่ว่าพอประเดิมเพราะว่าประเดิม ประเดิมมาแบบเต็มๆเลยอ่ะ เพื่อหนาเอาไหม มากินน้ำกันมากินน้ำกันผู้ใด บ่มีดวงก็มากินน้ำกันก็ได้มา อืม แซ่บ สำหรับกาแฟผู้ใดสิเอากระทักมาเด้อพี่น้องเด้ออืม กาแฟก็ยังมีอยู่นะกาแฟนะอืม อู้แซ่บ อืม อันนี้ลองน้ำยำเจ๊ปอน้ำยำเจ๊ปอลองนะ ต้องลองทุกคนต้องลอง เพราะว่ามันโอเค โอเคมากเลยราคากับบ่แพง แต่ต้องจับได้ บ่ต้องเปลืองพริกบ่ต้องอย่างไปนั่งตำเอาเทราดยำไปเลย นี่เห็นปะ อืม แซ่บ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  กินมื้อเดียวเด้ สวัสดีเด้อสวัสดีหมดทุกคนพิมพ์ได้คุยได้แซ่บบ่แซ่บแซ่บ พิมพ์ได้คุยได้พี่น้องคุยได้ โอ้ บ่เป็นธรรมดาตัวนี้ สมคำล่ำลือ ส้มตำยำนัวณ เลิงนกทา บีพีแพลแอนปอ น้ำยำเจปอละเวท สมคำล่ำลืออยู่พี่น้อง อืม อืม จัดชุดไง มื้อนี้ มาย้ำให้เบิ้งมาคุกคุกคุกให้เบิ้งเลยอืม แซ่บแซ่บอันนี้ดาคือบ่ได้เติมอย่างนะ ดาไม่ได้เติมอะไรใส่แค่น้ำยำ ขวดเดียวของเจ๊ปอลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง อยากเด้มามาคนหมาน คนหมานคนหมานมาเด้อนันเด้อน้องจอย จอยแพนด้า อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง อืม เมื่อวานนี่ก็นอนดึกนอนดื่นโป๊กาแฟแตกบึมบึมเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเออ โปพี่เนี่ยผู้ใหญ่บ้านจัดโปสามแถมหนึ่งแตกว่าสั่นห้องจนว่ามีบอลซียูออเดอร์ติ่มคัก อืม มวน มากินน้ำกัน หนวดกุ้งตัวว่าได้ตัด เตะเข้าโกเลยนี่ อืม ถ้าแม่นไปกินตามแบบว่า บ่าวกับสาวจีบกันใหม่ๆคือบ่เป็นตาสิได้กินดอกเนาะค้ำโปมปะเนี่ย เจ้าของแห้งได้หลายก้อนน้อง เกือบแม่นสั้นเกือบแม่นซอกบ่เคยสามตัวจะเครือ อืม อืม แซ่บแซ่บ อร่อยอีหลี หลายอย่างแห้งพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิกินอันใด จูบักหอย จูบักหอยทะเลอันนี้บักหอยอีหยังมันมีหมอยนะแต่เอาออกแล้วล่ะ แซ่บอยู่นะอืม โอเคอยู่นะ ถ้าบ่คิดว่าโควิดระบาดไปหาแล้วคันบ่มีโควิดนี่เอื้อยว่าเอื้อยย่านไปทั่วกรุงเทพอยู่จอย ย่านไปทั่วทีบอยู่ย่านไปหามูโตพุ่นล่ะบอนมันม่วน พอสิได้เมาจักเมาสองเมา มันค่าโควิดนี่แล้ว มันหมานเด้อครับครับขอให้ ครับผมสวัสดีผู้ไอ้บ่าวนอนนาด้วยเด้ออืม มื้อนี้มากินยำ ฉลอง อืม มาลองน้ำยำใหม่เจ๊ปอละเวท ถือว่าโอเคผ่าน นี่คือด่าบ่ได้ใส่ปรุงอีหยังเด้อพี่น้องเด้อด่าบ่ได้ปรุงอีหยังเพิ่มเด้อผู้ใดมักเปรี้ยวมักเค็มมักหยังก็คือว่าปรุงเอาอันนี้คือว่าด่าใส่น้ำยำอย่างเดียวเนาะ ด่าใส่น้ำยำอย่างเดียวเลยก็คือว่าโอเคคือว่าผ่านถึกปากด่าอยู่ โอเคอยู่ ผู้ใดมักเปรี้ยวมักหยังก็ไปปรุงเอาแต่แต่สำหรับปากด่าด่าว่าโอเคเพราะว่าวัตถุยำดานี่อยู่ประมาณหกเจ็ดขีดนี่แหละไม่ถึงโลหรอก แซ่บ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  มา คือสิหมานเนาะทางนั้นเนาะได้ยินว่าบ้านพักแตกสวดสวดว่าสันเด ขออนุญาตพี่น้องกินให้เบิง แซ่บอยู่นะอืม สำหรับผู้ใดมักมักแบบใดกระปรุงเอาได้แต่ว่าน้ำยำเพิ่นนี่เฮ็ดมาครบรสอยู่โอเคอยู่ ถึกถึกปากดาอยู่แซ่บอยู่ อืม ปังปังปัง ปังอยู่จ้าขายกาแฟทะลุลุลวงเมื่อคืนนี่กับ ออเดอร์สนั่นหวั่นไหวอืมปังอยู่ปังอยู่ บ่พอตื่นมากับมารับโชคโอ้ คือดีแทบหมายก้อน มักกินอะไรอันนี้ แซ่บแซ่บแซ่บ ลองเลยยังลองเลยยังเอาไปลองเด้อ เอาไปลองเบิงเอาไปลองเบิง คอยถือว่ามันโอเคเด้อพี่น้องเด้อืมคอยใส่ไปซ้ำนี่แหละวัตถุยำข่อยอยู่ประมาณเจ็ดขีด เจ็ดขีดนะคะวัตถุยำ เออวัตถุยำดาประมาณเจ็ดขีดเนาะ อยากมา อยู่นำนะอืม ผู้ดวงแห้งอันนี้ก็มาเด้น้องแป้งนี่กะ เต็มเกิบคือกันเด้นั่นเด้คนนั่งนั่นก็ดี อืม โปกาแฟหมดยังจ้าโปกาแฟสามแถมหนึ่งหันบอก มันเบิดแต่คืนนี่หันนะ แต่ว่า เอาจากไหนดีวะเดี๋ยวคิดก่อนปกติมันเบิดแต่คืนนี่แล้วนะสามแถมหนึ่งนะมันหมดเขตแต่คืนนี่แล้ว เอาจังซี่ โปกาแฟ เอาเฉพาะไล่สดนี่เนาะบ่มีจักคนดอกในในไล่สดไผเห็นไผเห็นข่อย ไผเห็นข่อยหรือว่าอยากได้โปรนั่น แคปหน้าจอส่งมาให้ข่อยข่อยจัดให้เลย แคปหน้าจอข่อยไล่สดส่งมาให้ข่อยข่อยจัดโปรสามแถมหนึ่งให้หมู่เจ้า เออเอาเฉพาะในไล่สดเนาะ เออเพราะว่าปกติมันเบิดเขตไปแล้วมันเบิดเขตแต่เมื่อคืนนี้ไปแล้ว แต่มื้อนี้เลิกงามย้ำดีใจดีเออใจดีใจดี ไผเบิ้งไล่สดข่อยข่อยจัดโปรให้ สามแถมหนึ่งข่อยเอาให้เฉพาะในไล่สดนี่นะ เฉพาะในไลฟ์สดนี่นะเพราะว่าข่อยจองมาข่อยจองมามันมันยังเหลือประมาณอยู่สิบสุดเออ ก็ว่าเสียไว้ขายเป็นไอ้นั่นละละเออบัดนี้มีคนถามเขามาว่าโปรแถมหนึ่งหมดยัง ถ้าใครจะเอา ทักมาหาดาเลยเฉพาะในไลฟ์สดนี้ทักมาเลย อืม กินต่ออย่าเว่าหลายไงห่าง มันสิขาดตอน อืมอร่อย อืม นัวนัวพี่น้องนัวเอาทา มันกะซิมีแล้วคู่กันจักหน่อยเนาะอืมกินไปจิบไปได้ไหม แนวคู่กันกินไปจิบไปพะนะ หน้ากะสิเริ่มแดงๆตากะสิเริ่มแดงๆแล้วพี่น้องขวดที่สองแล้ว สวัสดีพี่ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะ สวัสดีหมดทุกคนเด้อคนที่เข้ามาใหม่เนาะอืม มามามา จิบน้ำซาไปน้ำกินยำไปน้ำน้ำไม่มันเข้ากัน อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อไปสนับสนุนเพิ่นแน่ ปังปังค่ะพี่ครับผมสวัสดีนะครับเออเส้นกันเด้อปังปังน้ำกัน อย่าลืมนะเด้อพี่น้องเด้อไปอุดหนุนเพิ่นแน่เด้อ ไอ้น้ำยำน้ำส้มตำยำปลาร้านัวอหย่างเพิ่นนี่ น้ำยำปะน้ำยำนัวเออน้ำยำนัวของ แม่ปรเวศเจปอเนาะของเจปอช่างแต่งหน้าแพรวพราวอันนี้เพิ่นก็เพิ่งลองเฮ็ดตลาดใหม่เนาะ ลองจัดทรงลองเบิงดากับมา test test ให้เพิ่นเบิงมากิน test ให้เบิงว่ามันเป็นยังไงมันผ่านไหมรสชาติโอเคไหม แต่ดาตอบได้เลยว่าวัตถุดิบดาอยู่ประมาณเจ็ดขีดนี้ดาเอามายำเนี่ยก็ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคอร่อย ผ่านผ่านอยู่ผ่านอยู่สำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวเปรี้ยวมากหรือว่าเผ็ดมากเพิ่มเอาเติมเอาเออเพราะว่าน้ำยำเพิ่นนี่คือมาตรฐานสายกลางอืม สายกลางนะ <laughs> ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ นี่ยังไงล่ะ มันไก่กล้องมันไก่เลยมองบ่ชัด หรือว่าข่อยหรือว่าหรือว่าข่อยโดนน้ำชาไปหรือข่อยมองบ่ชัดบ่ เอาละพี่น้อง มากินให้เบิ้งซ้ำนี่แหละมาเทศเทศน้ำยำให้เบิ้ง โอเค อย่าลืมทักไปเด้อเพจเจ๊ปอละเวศสร้างแต่งหน้าแพรวๆน่ะ